อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เขาจะเป็นใครไม่เท่าว่า เราคือใคร เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกวันนี้นะคะ คุณไม่ต้องไปตามแสวงหาแล้วว่าเขาคนนั้นเป็นใครมาจากไหนทำอะไรมั่งคั่งอย่างไรร่ำรวยจังไงอ๋อแล้วก็มีอ่ากินมีใช้มากกว่าเราขนาดไหนไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบ แต่ถ้าอยากจะเรียนรู้ว่าเขามีแบบนั้นได้อย่างไร เขาทำแบบนั้นแล้วเป็นผลลัพธ์แบบไหน จงหาวิธีที่เขาทำแล้วก็เอาสิ่งที่เขาทำมาฝึกฝนมาปฏิบัติต่างหาก และคุณก็ต้องมาถามตัวเองก่อนว่า แล้วคุณล่ะอยากจะเป็นใคร เออ เป็นใครในฉบับที่ตัวเองรู้ตัวของตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นแบบฉบับตามคนนั้นที คนนู้นที แบบนี้ที แล้วตัวของคุณเองคือใครล่ะคะ คุณยังตอบไม่ได้เลย ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นก่อนจะทำงานอะไรก็ช่าง ไม่ว่าจะอาชีพไหน ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับคนคนนั้นเสมอ และคุณอยากจะเก่งแบบเขา คุณก็ต้องเอาความคิดนำทาง ไม่ใช่ว่าไปหาความคิดที่เป็นลบ อ่า เพราะการที่คิดแต่อคติคิดแต่มองลบ เพราะคุณก็จะไม่ได้สิ่งที่ค้นพบเป็นผลบุญนะฮะ ฝากเอาไว้เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มีหัวคิดนะฮะ อ่า ที่คิดเป็นคุณก็เจอเป็น ไม่จำเป็นหรอกค่ะว่าจะต้องไปใช้เบียดเบียนใคร อยู่ง่ายๆสบายๆแบบธรรมดาธรรมดาชีวิตคุณก็มีค่ะ ถ้ารู้จักอยู่ในขอบของตัวเองค่ะ มีโอกาสรุ่งเรืองนะคะ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญของคุณที่สร้างและได้คู่ควรแก่การจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทน แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ คุณไปรังแกรังควานเพื่อที่จะเอาความสุขสำราญมาตอบสนองของคุณ มันไปไม่รอดละค่ะ มันไปไม่ยาว อ่า มันได้แค่ช่วงนั้นแหละ แล้ววันหนึ่งวันใดถึงกฎแห่งกรรมชะตานั้นมา อ่า คุณก็จะถูกดูดดื่ม เอากลืนไป ไปหมดสิ้น ไม่เหลือทรัพย์สินที่คุณหามา เพราะฉะนั้นก็เดินในทางสายบุญนะคะ หลักธรรมง่ายๆของมนุษย์ปุถุชนของคุณทุกคน แค่ศีลห้าข้อที่ป้านกบอกนี่แหละค่ะ ไม่ต้องเยอะ ห้าข้อก็ทำให้ครบก็พอแล้วนะคะ อ่า วันนี้ลุงป้าจะบอกให้นะคะ case study ของคุณป้านะคะ วันนี้ก็เพื่อนลูกค้าของคุณป้าที่เป็นพวกกลุ่มก้อนกรรมกรทั้งหลายๆคนนะคะ หาเงินก็ลำบากแล้วค่ะ ค่ารายได้ก็น้อย การกินการอยู่ก็ต้องแพงขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ อาหารที่มีประโยชน์ เขาอาจจะมีโอกาสได้กินน้อยและต้นทุนน้อยนะคะ แต่คุณต้องรู้ว่าถึงจะมีโอกาสน้อยก็ต้องเลือกของที่มีประโยชน์เข้าร่างกายนะคะ บางคนนะคะก็ถูกสูญเสียเพื่อที่จะทำต้องการให้ได้เงิน มากขึ้น ก็เลยเลือกของที่ต้องมาชูกำลัง แล้วก็ต้องมาเลือกของกินที่สูญเสียความทรงตัว สูญเสียความมึนเมาอ่าหรือว่าต้องใช้อารมณ์บำบัดความอารมณ์ขัน อารมณ์มีความสุข ต้องไปซื้อยาสนุกมาเพิ่มกำลังนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ คุณรู้จักพึ่งตัวเองเป็น คำว่าพึ่งตัวเองเป็นก็คือไม่ว่าจะเป็นสิ่งของล่อตาล่อใจ มันไม่มีผลใดๆ ถ้าคุณรู้จักสร้างอารมณ์ความสุขของคุณได้ด้วยตัวเองเป็นนะคะอ่าไม่ต้องพึ่งยาค่ะอ่ายาไม่ต้องไปทำให้มันมีความสุข ยาไม่ต้องมีตัวแหล่งกระตุ้นนะคะ คุณใช้จิตของคุณนะคะ ถ้าคุณไม่ต้องพึ่งยาคุณก็อยู่ได้สบายใจจริงไหมฮะ เช่นเดียวกันค่ะ สุขภาพพลานามัย ถ้าคุณเลือกอาหารที่อร่อยและเป็นโทษเป็นไปไม่เป็นโทษ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย ร่างกายอยู่ดี ถึงหน้าตามันจะไม่สวย ถึงหน้าตามันจะไม่ได้หน้าอร่อยอร่อย แต่ถ้าร่างกายบอกอร่อย คุณกินเข้าไปเถอะค่ะ อ่า มันทำให้อายุคุณยืนยาว แล้วก็ยิ้มค่ะ อารมณ์รอรอยยิ้มเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นการเติมความสุขกันและกันนะคะ ดีกว่ามองแล้วก็หน้ายักษ์ใส่กันหันไปทางไหนจ้ะครอบครัวก็จะได้มีแต่รอยยิ้มอ่าและที่สำคัญนะคะ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งเข้าอกเข้าใจกันนะคะ มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ ก็ฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเห็นดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์แล้วก็ได้ตามรับชมรับฟังกับป้านกนะคะ ได้ทุกช่องทางนะคะ YouTube ก็แสดงอยู่ที่ช่องทางนี้นะคะ ตามสั่ง ออนไลน์ by ป้านกนะคะ และหรือป้านก Master Energy นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ นั่นก็คือช่องทางหน้าเพจนะคะ มีทั้งเพจปันสุข มีทั้งเพจธนพรดิษฐการ และก็เพจของร้านธนพรนะคะ แล้วแต่ท่านจะสนับสนุนรายการ ส่วนหน้ารายนะคะ ก็หน้ารายช็อปธนพร และก็ลายป้านก และลายโค้ดป้านกนะคะนะเลือกเอาเท่าที่สบายใจ จะสั่งช่องทางไหนนะคะ คุณป้าทำทั้งออฟไลน์ออนไลน์ แล้วก็มี private coaching ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้ลึก แล้วก็อยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สนับสนุนค่ะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจกันและกันนะคะ นี่คือมิตรภาพและกัลยาณมิตรที่คุณป้านก จะเผยแผ่ให้ สาธารณชน ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาแวะชมและเป็นกำลังใจกันทุกวันเวลากับช่วงรายการคุยกับป้านกปันสุข และก็รายการป้านกทอล์กนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปอาหารจิต อาอัปเกรดสมองนะคะ วันนี้ขอลาไปเที่ยวนี้นะคะ สวัสดี